โอ้โห ดูอันซ้าย กินอันขวา โอ้โห น่าจะเป็นตะเพียน ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี รวมถึงนานานักตกปลานะครับ วันนี้เราก็ยังมากันที่หมายเดิมนะครับหมายบึงลมนะครับผม ก็ วันนี้ เกือบห้าโมงแล้วครับ อากาศก็ยัง ร้อนกว่าเมื่อวานก่อนนะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้มา เมื่อวานก่อนนี่อากาศเหมือนจะปิดปิด ปลาก็ไม่เข้ากินด้วยครับผม สูตรเยอะก็ยังเป็นสูตรผสมสดเหมือนเดิมนะครับผม แต่วันนี้จะใช้เป็นกะทิน้ำนะครับ ทำมาใช้สองครั้งนะครับอันนี้อาจจะเหลือไว้ใช้ วันหน้า ใช้นี้นะครับไม่ถึงครึ่งทางครับผม กะทิก็มีมาครึ่งขวดครับผมวันนี้
แม่
เป็นไง ไปกินเลยไง
เดี๋ยวคันฉายไหม
ฮะ
ตะปองมีขวดมั้ง
ขวดอะไรครับ
ขวดธรรมดาครับอยู่ตะปันฉายไหม แม่งวัดป่าไม่ติดฉายแม่งเนี่ย นั่นละ
ก็วันนี้จะใช้เป็นกะทิน้ำนะครับผม เดี๋ยวผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารอรับชมกันนะครับเมื่อวานนี้ก็ ว่าจะมาอยู่แล้ว เกิดเหตุอยู่หน้าร้านครับผมนะน้องๆ ผู้ร่วมทริปตกปลามีอุบัติเหตุ ก็เลย ไม่ได้ไปไหนเลยครับเมื่อวานนี้ ก็ตอนนี้ปลอดภัยแล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะ ปั่นใส่ตะกร้อแล้วก็ทำการตกกันเลยนะครับผม ยังไม่เหนียวเดี๋ยวผสมน้ำที่หมายได้เลยครับ เอาให้เหนียวปั้นได้อย่างนี้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวปั้นใส่ตะกร้อแล้วตีกันเลยครับผม เอาครับผมมาครับเรียบร้อยตอนนี้ก็ปั้นใส่ตะกร้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ห้าโมงไปแล้วครับผม อ๋อลงเบ็ดกันเลยครับผมลุ้นกันครับว่าสูตรเหยื่อวันนี้จะทำงานดีหรือไม่นะครับ วันก่อนอากาศปิดนี่แย่เลย สามหลังเหมือนเดิมนะครับสูตรเหยื่อก็ คลิกไปคลิปก่อนหน้าได้เลยนะครับผมทำไว้ให้ดูแล้วครับเรียบร้อย รอว่าผลงานมันจะดีหรือไม่นะครับวันนี้ พอครับผมเรียบร้อยมาเดี๋ยวรอลุ้นกัน ริมโนนเงี้ย รอลุ้นครับผม
กองกดนั้นไว้อย่างนี้ด้วย
โยนเออไปแถวรถอะไรต้องเก็บกลับบ้าน
กองยังหนาว ยังไม่รู้
โอ้โห ดูอันซ้าย กินอันขวา <laughs> ดูอันซ้ายกินอันขวามาแล้วครับผม
เกียน
ตัวแรก
เกียนซ้ายมันจะกินมาก็
อ่า
ขวารอก่อน
อันซ้ายก็เหมือนติดแล้วนะแต่ปลาเล็กกว่า เออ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 ปลาอะไรปลาอะไรโอ้โหโอ้โหสู้แรง โอ้โห ตะเพียนครับผมใสสวยเลยครับ นี่ เหยื่อสดเราก็ทำงานนะครับผม
ไปแล้วครับผม
ไป
ไปต่อ
ให้ได้ให้โดนเด้อมาอวดมั่ง
ครับผม
<laughs>
ไปได้นะ
ห้าโมงยี่สิบห้านะครับตอนนี้แดดก็ยังแรงอยู่ครับ วันนี้อากาศร้อนกว่าทุกวันเลยนะครับผมดูท่าแล้ว เพราะวันนั้นห้าโมงหน่อยๆนี่มืดครึ้มไปแล้วนะครับมี มันเป็นหลังฝนตกด้วยครับวันนั้น วันนี้ก็เพิ่งเข้าไปตัวเดียวนะครับ ปลาตะเพียน มีน้องๆแวะมาหากันเรื่อยๆนะครับตีชะโดมั่งอะไรกันบ้างนะครับตีชะโดตีปลาช่อน นะครับผมเดี๋ยวรอลุ้นตัวต่อไปว่าจะมีเข้ามาไว้หรือไม่นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเหยื่อหมดสามหลังละ กลางนะครับดึงสายย้อนไปเลยเมื่อกี้ เผลอแป๊บเดียว เอ๊ะอันนี้ก็เอาครับ น่าจะโดนครับผม อันกลางกินก้อนนะครับเมื่อกี้ เมื่อกี้อันกลางกินก้อนเลยมาอันนี้กินอีกละโอ้ เปิดภาพกอกลับเลย โอ้สู้สู้สู้ครับผม สู้ครับสู้ครับโอ้โอ้โอ้กำมัง โอ้ย นี่ครับ เออนั่นนั่นอันกลางมันยังอยู่ โอ้โห ตัวที่สองแต้มที่สองครับผม แดดจะจะพ้นเหลี่ยมเข้าแล้วนะครับผม อันกลางกินก้อนแต่อันริมเอาทุกทีเลยนะครับ ครั้งแรกก็อันซ้ายกินปุ๊บ อันริมเอาอีกโอ้ อาจจะเข้าเป็นฝูงเลยนะครับผมเพราะว่าอันกลางนี่สะบัดมันมันสะบัดรุดแล้ว ช้าครับไม่ได้มาวัด ตะวันชิงพบแล้วนะครับผมตอนนี้ พ้นเหลี่ยมเข้าไปอีกแล้ว ความมืดก็จะเข้ามาเยือนนะครับ โอ้โห เวลาแต่ละคลิปนี่แป๊บเดียวจริงๆครับผม ชั่วโมงชั่วโมงนิดๆ หมายหนึ่งแต้มครับผมไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ เอออะไรวะ น่าจะเป็นตะเพียนนี่ แต้มที่สาม แจ๋วๆครับผม เดี๋ยวผสมสดนี่ก็ใช้ได้ครับผม ห้าโมงสี่สิบห้าครับเราจะเปลี่ยนเหยื่อสองหลังนี้นะครับผมอันนนเพิ่งตีลงไปเมื่อสักพัก โอ้โหดึงคันพุ่งเลยครับ ดึงคันพุ่งเลย โอ้โห ปลาอะไรโอ้กระมังนี่เอง โอ้โห ดึงคันแบบพุ่งเลยนะครับผม โอ้โหไซส์สวยครับนี่ แต่ว่าที่สีแต้มที่สีเรามาแล้วครับ ปลาช่อนหรือปลาชะโด เต็มมือจริงๆครับผม เต็มมือจริงๆ ครับตอนนี้เดี๋ยวชุดสุดท้ายเราก็ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก่อนที่ตะวันจะพ้นแสง หกโมงหน่อยๆแล้วครับผม นิ่งมากครับผม พักนึงละ หกโมงสิบกว่านาทีแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวจะมืดจะค่ำไปกว่านี้นะครับเก็บอุปกรณ์ครับ ครับผมผลงานของเราวันนี้ สีตัวสีแต้มครับผม โอ้ปลาก็ไซส์สวยๆเลยนะครับ ปลากระมังปลาตะเพียนนะครับผมยางละสองตัว โอ้ ก็เหยื่อสดสุดนี้ก็ ท่านผู้ชม เอฟ ซี แล้วก็นานานะครับเอาไป ทำตามก็ได้นะครับส่วนผสมก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ มีไผ่เขียวมี มะขวิดนะครับ ของที่เราใช้กันอยู่แล้วใน การตกปลาแต่ละครั้งนะครับทุกคนอาจจะมี หรือไม่มีส่วนไหนก็ไม่เป็นไรครับก็ ลองเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นทดแทนก็เช่นลูกยอสดก็ ลองใช้ได้นะครับ แต่ไงเดี๋ยวสุดนี้จะลองไปที่ใหม่เอ่ออ่างเก็บน้ำให้ดูนะครับไม่รู้ว่าสภาพอากาศตอนเช้ามันจะเป็นแบบไหนมั่ง ว่าจะลองไปตอนเช้า ถ้ามีลมแรงเกินเลือดอะไรมันจะ ทานทนได้หรือไม่ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับผมเป็นกำลังใจครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาปองกันด้วยครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากลับบ้านกันก่อนสวัสดีนะครับผม ไปครับ